ข่าวล่าสุดที่ทำให้เกิดความสนใจอย่างมาก การไกล่เกลี่ยระหว่าง ออมสุชา และคู่กรณีของเธอเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นการแสดงตัวของการต่อสู้ในโลกธุรกิจที่เป็นเรื่องของเงินและการควบคุมธุรกิจ ในวันนี้ ออมสุชา ทุ่มทุนจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อซื้อหุ้นจากคู่กรณีทำให้เธอเป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทฟลีมบิวตี้และยังถอนฟ้องทุกคดีที่เกี่ยวกับธุรกิจนี้ เริ่มต้นจากการข่าวกล่าวหา ออมสุชา ที่มีธุรกิจร่วมกับคู่กรณีทำให้เกิดความขัดแย้งและการฟ้องร้องกันในหลายคดีทั้งการฟ้องร้องของ ออม และของคู่กรณีทำให้เกิดความขัดแย้งที่ดูจะไม่จบง่ายๆ แต่วันนี้ ออมสุชา ได้เดินทางไปยังศาลแพ่งพระโขนงเพื่อไกล่เกลี่ยในคดีเพิกถอนมติที่ประชุมผู้ถือหุ้นที่พริมณัชชาชุณหะ เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัท อินโนฟีนาซึ่ง ออม เป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นในบริษัท การไกล่เกลี่ยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ ออม ได้ตกลงกับคู่กรณีในการซื้อหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากราคา ยี่สิบห้า ล้านบาท ทำให้เธอเป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทและยังถอนฟ้องทุกคดีที่เกี่ยวกับธุรกิจนี้ ออม ได้รับกำลังใจจากแฟนเพื่อนและผู้รักที่เดินทางมาให้กำลังใจในวันนี้ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกโล่งใจและมีความสุข เมื่อถามถึงการไกล่เกลี่ยที่นานเกินกว่า เก้า ชั่วโมง ออม กล่าวว่า เรื่องเงินนี่แหละค่ะออมอยากเดินหน้าต่อไม่อยากมานั่งทะเลาะเบาะแว้งในโซเชียลแล้วค่ะ มันไม่ใช่ออมเอาเวลาไปตั้งใจอยากทำงานทำแบรนด์พอมันมาโฟกัสสิ่งนี้สิ่งนั้นมันลดลง เรามาโฟกัสที่เราจะต่อสู้กันเวลาตรงนั้นแทนที่จะเอาไปทำงานทำแบรนด์ให้มันดีขึ้นมันก็เสียไป ออมคิดว่าเวลาน่าจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับออมเลยอยากจะจบที่ตรงนี้ดีกว่า การไกล่เกลี่ยนี้ทำให้ ออม รู้สึกโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกทำให้เธอมีความสุขและมีความเชื่อใจในการทำงานและทำแบรนด์ของตัวเอง แต่ว่าการไกล่เกลี่ยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและมีความรู้สึกที่แตกต่างกันระหว่าง ออม และคู่กรณีซึ่ง ออม กล่าวว่า ออมใช้คำว่าเฉยๆแล้วกันเข้าวางเฉยไม่ได้อยากโฟกัสกับความรู้สึกที่มีต่อเขามันไม่ต้องใช้ความรู้สึกอะไรเลย แต่เมื่อถามถึงความรู้สึกตอนนี้ ออม กล่าวว่า ออมไม่อยากทะเลาะกับใครเหมือนว่าศาลเห็นว่าแนวทางนี้ดีที่สุดออมก็น้อมรับค่ะท่านก็มีเหตุผลจริงๆการต่อสู้กันไปเรื่อยๆก็มีแต่เสียเวลาชีวิตเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่าค่ะ และออมยังมีแฟนเพื่อนและผู้รักที่เชื่อใจและสนับสนุนเธอซึ่งทำให้เธอมีความสุขและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ว่าการไกล่เกลี่ยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและมีความรู้สึกที่แตกต่างกันระหว่าง ออม และคู่กรณีซึ่ง ออม กล่าวว่า ออมไม่ได้อยากแบบว่าจะต้องมานั่งโฟกัสกับการไม่พอใจคนนั้นคนนี้อีกต่อไปแล้ว ออมอยาก move on จากสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็ไปทำงานจริงๆไม่ต้องมีใครต้องมาขอโทษออมเพราะออมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆและออมยังมีแฟนเพื่อนและผู้รักที่เชื่อใจและสนับสนุนเธอซึ่งทำให้เธอมีความสุขและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง การไกล่เกลี่ยนี้ทำให้ออมรู้สึกโล่งใจและมีความสุขซึ่งเธอกล่าวว่าออมไม่ถอยกับการที่ออมจะเอาอันนี้มาเป็นของออม มันชัดเจนว่าออมรักสิ่งนี้จริงๆมันไม่สามารถมีอะไรมาการันตีได้ว่าจริงๆแล้วมูลค่าอันนี้มันจะเท่านี้แต่สำหรับออมความสบายใจณตอนนี้สุขภาพจิตออมสำคัญมากที่สุด ก็โอเคที่จุดนี้แล้วค่ะ แต่ว่าการไกล่เกลี่ยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและมีความรู้สึกที่แตกต่างกันระหว่างออมและคู่กรณีซึ่งออมกล่าวว่าออมไม่ได้อยากแบบว่าจะต้องมานั่งโฟกัสกับการไม่พอใจคนนั้นคนนี้อีกต่อไปแล้ว ออมอยาก move on จากสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็ไปทำงานจริงๆไม่ต้องมีใครต้องมาขอโทษออมเพราะออมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆและออมยังมีแฟนเพื่อนและผู้รักที่เชื่อใจและสนับสนุนเธอซึ่งทำให้เธอมีความสุขและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง การไกล่เกลี่ยนี้ทำให้ออมรู้สึกโล่งใจและมีความสุขซึ่งเธอกล่าวว่าออมไม่ถอยกับการที่ออมจะเอาอันนี้มาเป็นของออม มันชัดเจนว่าออมรักสิ่งนี้จริงๆมันไม่สามารถมีอะไรมาการันตีได้ว่าจริงๆแล้วมูลค่าอันนี้มันจะเท่านี้แต่สำหรับออมความสบายใจณตอนนี้สุขภาพจิตออมสำคัญมากที่สุด ก็โอเคที่จุดนี้แล้วค่ะ แต่ว่าการไกล่เกลี่ยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและมีความรู้สึกที่แตกต่างกันระหว่างออมและคู่กรณีซึ่งออมกล่าวว่าออมไม่ได้อยากแบบว่าจะต้องมานั่งโฟกัสกับการไม่พอใจคนนั้นคนนี้อีกต่อไปแล้ว ออมอยาก move on จากสถานการณ์ตรงนี้แล้วก็ไปทำงานจริงๆไม่ต้องมีใครต้องมาขอโทษออมเพราะออมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆและออมยังมีแฟนเพื่อนและผู้รักที่เชื่อใจและสนับสนุนเธอซึ่งทำให้เธอมีความสุขและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง การไกล่เกลี่ยนี้ทำให้ออมรู้สึกโล่งใจและมีความสุขซึ่งเธอกล่าวว่าออมไม่ถอยกับการที่ออมจะเอ